ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประวัติแม่มดครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของครูแบท ครูผู้ใจดีและเป็นที่รักของทุกคน เรื่องราวของเธอจะเป็นยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ แล้วมารับชมพร้อมกันเลยครับ ครูแบทนั้นมีชื่อเต็มว่าดาวิเนียแบทในฉบับซีรีส์ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ส่วนในฉบับของ Netflix นั้นเธอมีชื่อว่าเกวนโดลินแบท ครูแบทเป็นครูสอนท่องมนต์ประจำวิทยาลัยแคคเกิลที่มีนิสัยใจดีและเป็นมิตรต่อพวกเด็กๆ เธอมักจะคอยช่วยเหลือนักเรียนตลอดถึงแม้ว่าบางครั้งจะทำผิดกฎไปบ้างเล็กน้อย แถมยังมีนิสัยชอบกินอาหารแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เกิดเชื้อรา นมบูด แม้กระทั่งอาหารแมว เธอยังเป็นคนที่พึ่งพาไม่ค่อยได้เมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตต่างๆขึ้น ทั้งในตอนที่สัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินดัง เธอก็ตกใจสติแตกจนทำอะไรไม่ถูกในฉบับปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด รวมถึงในฉบับ Netflix ในตอนที่ครูแคคเกิลฝากให้เฝ้าศิลาก่อตั้งเอาไว้ เธอก็เอาแต่หลับจนทำให้ศิลาก่อตั้งถูกขโมยหายไป ซึ่งในฉบับปี พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครูแบทนั้นไม่ค่อยมีบทบาทมากนัก เธอเป็นคนที่ขี้น้อยใจ เพราะคนส่วนมากไม่ค่อยให้ความเคารพต่อเธอ แม้ว่าเธอจะเป็นครูที่อาวุโสที่สุดในวิทยาลัย ถ้าหากว่าครูแบทมีเรื่องไม่สบายใจเมื่อไหร่ เธอก็จะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เก็บของประจำ โดยเฉพาะทุกครั้งที่ทะเลาะกับครูฮาร์ดบลูม ครูแบทก็จะโมโหแล้วหนีเข้าไปอยู่ในตู้เก็บของทันที ในช่วงปิดเทอมส่วนมากครูแบทก็มักจะเก็บตัวอยู่ในตู้เก็บของ ไม่ยอมออกไปไหนจนกว่าโรงเรียนจะกลับมาเปิดเทอมอีกครั้ง แต่ว่าในซีซั่นที่สองครูแบทนั้นก็ได้ทำให้ครูแคคเกิลและคนอื่นๆแปลกใจ เพราะในช่วงปิดเทอมเธอไม่ได้เก็บตัวอยู่ในตู้เก็บของเหมือนทุกครั้ง แต่ว่าออกเดินทางไปเที่ยวที่มองโกเลีย แถมยังกลับมาในสภาพที่แต่งตัวเป็นชาวมองโกเลียพร้อมกับเอานมจามารีหมักมาด้วย และในซีซั่นที่สองครูแคคเกิลก็ได้วางแผนเอาไว้ว่าจะให้ครูคนใหม่ที่ชื่อว่าครูกิมเลตมาเป็นครูประจำชั้นให้กับพวกมิลเดดที่กำลังจะขึ้นปีสองแทนครูฮาร์ดบลูม แต่ว่าครูกิมเลตก็ดันป่วยกระทันหันซะก่อนทำให้ไม่สามารถมาสอนได้ ครูแคคเกิลก็เลยตัดสินใจให้ครูแบทกับครูเดียวทำหน้าที่เป็นครูประจำชั้นให้ปีสองแทน แต่ว่าทั้งสองคนก็ดันมีปัญหากัน เพราะต่างฝ่ายต่างก็อยากสอนในรูปแบบของตัวเอง ทำให้จึงเกิดความขัดแย้งขึ้น แถมพวกนักเรียนปีสองก็พากันดื้อเกินกว่าที่ครูทั้งสองจะรับมือได้ สุดท้ายแล้วครูแคคเกิลก็เลยแก้ปัญหาโดยการให้ครูฮาร์ดบูมกลับมาเป็นครูประจำชั้นแทนเหมือนเดิม ส่วนครูแบทกับครูดิวถูกย้ายให้ไปเป็นครูประจำชั้นของพวกปีหนึ่ง โดยแบ่งหน้าที่กันคนละครึ่งเทอม ครูแบททำหน้าที่ในครึ่งเทอมแรก ส่วนครูดิวทำหน้าที่ในอีกครึ่งเทอมที่เหลือ หลังจากนั้นในซีซั่นที่สาม ครูแบทก็ได้ลาออกจากวิทยาลัยแคคเกิลเพื่อเดินทางไปใช้ชีวิตอยู่ที่มองโกเลียตามความฝันของตัวเอง แล้วให้ครูคอสเชตมาเป็นครูสอนท่องมนต์คนใหม่แทน ส่วนในเวอร์ชั่นของ Netflix นั้น ครูแบทมีอายุหลายร้อยปี และสอนอยู่ในวิทยาลัยแคคเกิลมานานมาก เธอมีบุคลิกเป็นคนแก่ใจดีที่ดูบ้าๆบอๆ แถมเวลาสอนก็มักจะเผลอหลับตลอด ทำให้พวกเด็กๆจึงใช้โอกาสนี้แอบหนีเรียนอยู่บ่อยๆ ครูแบทได้แอบช่วยเหลือมิลเดดในวันสอบเข้าโรงเรียนวันแรก โดยการชี้ไปที่ส่วนผสมที่มิลเดดกำลังตามหาอยู่ จนทำให้มิลเดดสามารถผ่านการสอบปรุงยา และถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่พึ่งพาไม่ค่อยได้ แต่ในอดีตครูแบทเคยเป็นศิลปินนักท่องมนต์ชื่อดังมาก่อน โดยชื่อของเธอในวงการก็คือเอสเปอร์เวสเปอร์ทิลิโอซึ่งเป็นภาษาละตินแปลว่าค้างคาว หรือก็คือชื่อแบทของเธอนั่นเอง ก่อนที่ภายหลังจะเกษียณจากวงการ แล้วหันมาเป็นครูสอนอยู่ในวิทยาลัยแคคเกิลแทน ต่อมาในซีซั่นที่ สอง ครูแบทก็ตัดสินใจว่า เธอจะกลับมาทำการแสดงท่องมนต์ให้เหล่าแฟนคลับดูอีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าในตอนแรกทุกคนไม่รู้ว่าครูแบทนั้นคือเอสเปอร์เวสเปอร์ทิลิโอ แถมพวกเด็กๆก็ไม่ค่อยชอบวิชาท่องมนต์เพราะมันดูน่าเบื่อทำให้จึงไม่มีใครอยากสนใจการแสดงท่องมนต์จนกระทั่งเมื่อพวกมิลเดดได้ไปพบกับโอลิเวอร์หลานชายของหัวหน้าพ่อมดที่แอบปลอมตัวเข้ามาในวิทยาลัย โอลิเวอร์ชื่นชอบวิชาท่องมนต์ของพวกแม่มดอย่างมาก และได้ข่าวว่าเอสเปอร์เวสเปอร์ทิลิโอกำลังจะกลับมาแสดงอีกครั้ง เขาจึงแอบเดินทางมาเพื่อจะรอชมการแสดงของเธอ และโอลิเวอร์ก็ได้เอาแผ่นเสียงการท่องมนต์มาเปิดให้พวกมิลเดดฟัง จนทำให้ทุกคนเกิดเปลี่ยนใจหันมาชอบการท่องมนต์มากขึ้น และอยากชมการแสดงของเอสเปอร์เวสเปอร์ทิลิโอตัวจริง จากนั้นครูแบทก็ได้เฉลยว่าเอสเปอร์เวสเปอร์ทิลิโอก็คือตัวเธอเอง แล้วเริ่มทำการแสดงท่องมนต์ให้ทุกคนได้ชมกันอย่างตื่นเต้น ส่วนความสัมพันธ์ของครูแบทนั้น ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนแก่ที่มักขี้หลงขี้ลืมไปบ้าง แต่สิ่งเดียวที่เธอจำได้ตลอดก็คือคนรักของเธอ ซึ่งก็คืออัลเจอร์นอนโลแวนเวบทั้งสองคนได้พบรักกันในงานเลี้ยงที่วิทยาลัยก่อนถึงคืนฮาโลวีนอีฟ ทุกคนในงานเลี้ยงจะสวมหน้ากากเพื่อปกปิดใบหน้าไม่ให้รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ทว่าโลแวนเว็บนั้นเอาแต่จ้องมองครูแบทแค่คนเดียว จนทำให้ในที่สุดทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกัน หลังจากนั้นครูแบทกับโลแวนเว็บก็คบหากันและมาสอนอยู่ที่วิทยาลัยแคคเกิล แต่ว่าต่อมาโลแวนเว็บก็หายตัวไปอย่างปริศนา จนกระทั่งมารู้ในภายหลัง ว่าเขานั้นถูกครูกันเลดเสกให้กลายเป็นกบเพื่อแย่งชิงเอาตำแหน่งไป และหลังจากได้รับความช่วยเหลือจากมิลเดรดฮับเบิลทำให้ในที่สุดครูแบทกับโลแวนเว็บก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง จนมาถึงในซีซั่นที่ สาม ครูโลแวนเว็บก็ได้ตัดสินใจขอครูแบทแต่งงาน แต่ว่าด้วยฤทธิ์ของคาถาตรงกันข้ามที่เมเบลแอบใส่ไว้ในเค้กทำให้ครูแบทจึงพูดสิ่งที่ตรงกันข้ามออกมาทุกอย่าง เธออยากจะตอบตกลงแต่งงาน แต่ว่าดันตอบกลับไปว่าไม่แทน จนทำให้ครูโลแวนเว็บนั้นเสียใจอย่างมาก แล้วหนีไปเปลี่ยนร่างเป็นกบอยู่ที่บึงเหมือนเดิม แต่ในท้ายที่สุดเมื่อคาถาตรงกันข้ามหมดฤทธิ์ลง ครูแบทก็ได้พบกับโลแวนเว็บในร่างกบ จึงพยายามอธิบายทุกอย่างให้ฟังว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้น ความจริงแล้วเธอนั้นรักเขามากและอยากจะแต่งงานด้วยทำให้โลแวนเว็บจึงยอมกลับคืนร่างคน และทั้งคู่ก็ตกลงแต่งงานกันในที่สุด จากนั้นในพิธีแต่งงานทั้งสองคนก็ได้รับดาวอธิษฐานจากหัวหน้าพ่อมดเป็นของขวัญ แต่ว่าครูแบทนั้นก็ตัดสินใจยกมันให้กับมิลเดรดเพราะตอนนี้เธอได้สมหวังในความรักจึงไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็เกษียณออกจากวิทยาลัยแคคเกิลแล้วไปใช้ชีวิตคู่ด้วยกันหลังแต่งงานอย่างมีความสุข และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของครูแบท ครูสอนท่องมนต์ผู้ใจดี หากใครชอบและอยากให้ทำเรื่องราวอะไรต่อก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ